Look at the future.
เอาละครับวันนี้ผมจะมาบอกว่า ถ้าคลิปนี้มันเสียงไม่ดังหรือเสียงไม่ชัดเจน ต้องขออภัยด้วยนะครับ เข้าใจยังล่ะ เข้าใจยัง ถ้าเข้าใจแล้วไปรับชมกันเลย แต่ถ้าไม่เข้าใจ นั่นก็ปิดคลิปไปซะหยอกหยอกหยอกปิดคลิปแล้วพร้อมกดไลค์กดแชร์ผมด้วย แล้วไม่มีทำมาหากิน ไปเลย เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเลยนะครับ Rnasgaming นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Roblox นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใช้รหัสผมเองนะฮะ อันนี้คือผมเล่นในคอมนะครับ อันนี้ผมใช้รหัสของคุณฟิกในคอ ว่า คนทางฟิกในคอนั้นขอให้ผมนั้นเล่นได้นะครับ ช่วงนี้ เล่นแบบโซเชียล อะไรสักอย่างตัว ผมลืมชื่อนะครับนะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูพายุ แบบนี้ผมจะอธิบายอย่างหนึ่งคือเรื่องนี้จะเกี่ยวกับภัยพิบัตินะครับผมนะ ตอนนี้ผมก็ เล่นไปก่อนนะครับนะ คือละ <laughs> ขณะ ฝนฟ้าพายุ เถื่อนแล้วยังขับรถ เป็นไม่ได้ ให้มันลงแล้วนะ เฮ้ย ต่อยแน่เลยอ่ะ เกิดขึ้นถ้าคลิปมันแหลกยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับนะ ขึ้น เอ้ยขึ้นไม่ได้ ที่ลองเอ้ยขึ้นได้ขึ้นได้เย่ ขึ้นได้แล้ว ว้าวชนะแล้ว โอ้ยไม่ได้ โอ้โห นี่นะผมหน้าแก่มากเลยอ่ะ ไป แมปเดิมไปแล้วไม่อยากเล่นแมปเดิมเลยโอ้โห ไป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 ยังไงก็ต้องเล่นเนอะ ไปไป หาขึ้นรถกันเลย แต่เริ่มไม่ชอบขึ้นไปเลยนะครับ ขึ้นไปขึ้นไปปากกลัวปากกลัวระดับ5 ล้าน โน่ ปากกลัวไม่ได้ อย่างอื่นแหละ กระโดดข้ามไปเลยแล้วกัน โอ้จะขึ้นขึ้นไม่ได้ มาแล้วนี่แหละ อะไรเนี่ยน้ำท่วมโอ้โห ห่วงตายแน่เอาจริง ชอบว่าถ้าน้ำท่วมให้อยู่ขึ้นที่สูง ให้ตามหลักฟิสิกส์ ไปขึ้น เฮ้อให้มันขึ้นมาเฮ้อ มันจะมันก็ลงต่ออันนั้นลงต่อเฮ้ยน้ำขึ้นแล้วไอ้น้ำขึ้นแล้ว อ้ายตายแน่ตายแน่ โอ้ไม่อยากตาย ไม่อยากตายไอ้ต้องขึ้นก่อน ไอ้เดี๋ยวตกอีกแล้ว มาเดียวคือเลย เฮ้ย แล้วอันเดินจะผลักตัวอีกแล้วอะไรเนี่ย เฮ้ยล่วงเต็มแล้ว มันตายแน่ตายแน่ เย่รอดอีกแล้วบอกเลยผมนั้นรอด2 รอบนะครับนะ แค่นั้น อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะบาย
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. I tell you all about it when I see you again.